สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ เดี๋ยววันนี้พาสร้างนายมาลองรถ นะครับ วันนี้มาดู เจ้า คูโบต้า L5018 นะครับคันนี้ พอดีมี ลูกค้าสั่งครับ เดี๋ยว วันนี้มาดูกัน คันที่สองแล้วนะครับ คันที่สองแล้ว ได้สั่งนายคนเบิงครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าคันนี้สวยมากครับ นะครับโอเคเลย สภาพ จำๆเลยครับ
นี่หาเงินแล้วครับ
สภาพจำๆเลย
หาเงินแล้ว
ครับ
เอาเงินไป
เดี๋ยวอยู่มาขอบูชาเฮียมันไปต่อครับ สวยๆเลยครับ พอท่านเปลี่ยน ไอ้รอบได้เท่าไหร่ โอ้รอบเกือบ 3,000 ครับนะครับ รถยังแน่นๆอยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า
ตัวของมันเลย ตัวนี้ขาด
เป็นยังไงนะครับพอดี
ทำก็เลยไปหา
เดี๋ยวสิ
ให้ไปอยู่
เอาไปให้ พอนี่ ของเรา
ทางคุณเขาบ่เรียนดอกกาสร้างใช้ว่าเขาว่า เขามักตัวดีเขามักตัวดีมาเลย
โอ้สวยมากอยู่ครับมากอยู่
บ่ครับมัน
ครับ
ทางไทยเขาบ่เล่นกาสร้างอยู่บ้านพวกนี้
มีลูกค้าสั่ง นะครับเดี๋ยวจะ
ทางที่กีตั้งยังก็ดี
เอาไปไว้แต่ใส่แล้วก็
เน้นทาง พูดเลยครับ
ถ้าจะ
นั่นตัวนั้น
เพิ่นเอาก็ขายครับนะครับ เพิ่นบ่เอาก็เอาไว้แต่ใส่ นี่ โอ้ งามๆอยู่เลย จำไหม เดิมทุกจุดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ ผานหลังมึงครับเดี๋ยวลองชุดผานข้างหลังดูว่า ปั๊มจะเป็นยังไงแห้งบ่แล้วก็หอนบ่นะครับบ่หอนเอาเลยครับ เพราะตอนนี้ลูกค้าก็ถามมาเบิ่งอยู่ นะครับลูกค้าก็ถามมาเบิ่งอยู่ก็ขอบพระคุณครับขอบพระคุณที่พอ นะครับสั่งจองกันเข้ามาเดี๋ยว เอาให้สวยๆเลยครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากครับเป็นรถ เดิมๆเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ 4544565ครับพร้อม ยินดีให้บริการครับเดี๋ยวเนี่ย อันนี้ก็อีพอก็ไว้ใจให้หาให้ก็ขอบพระคุณหลายๆครับนะครับขอบพระคุณท่าน คุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยว เอาไปดีแล้วให้สร้างนายเบิ่งให้ดีๆเลยครับเพราะว่าเพิ่นก็เป็น พ่อฮักของสร้างนายนะครับ นี่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กันไหมจะจบไหมนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับ เดี๋ยวเรามาลอง หาง ใช้หางใช้ผานหลังมือครับ ลองปั๊มลอง ระบบไฮดรอลิกนะครับว่า จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวให้ช่าง นาย ธนพลแท็กเตอร์ ลองเมืองครับ ไปบ่ได้ครับขี้ตม ย่างไปบ่ได้ได้ท้ายอยู่พี่ นะครับก็เดี๋ยวค่อยให้ช่างนายขับ มาดูใกล้ๆนะครับ มานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ฐานหลังเมืองครับว่าเป็นยังไง โอ้ มีหอดขาดมีหอดขาด ขาดถึงมั้ย โอ้ใส่ประทันแล้วอยู่ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ปานรถไหม้เลย นี่สีเต็มยังไง เดี๋ยวเรามาลองผันหลังดูครับ โอ้เป็นสบายโอ้ปั๊มคือแห้งเหรอวะ เดี๋ยวเราจะมาลอง เกรดดูครับ เกรดพร้อมไถพร้อมครับ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตก มาเบิ่งรถโค้งมันพระพร้อมโอ้สุดยอดเลยฝนตกพร้อมซุ่มเย็นขนาด โอเคครับก็คลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ